ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
มันไหล
เข้าสู่ขั้นตอนการหั่นค่ะ
มากเลยพักผ่อนไม่ได้เดียว
โดยเซฟกระทะเหล็กนะคะ เซฟกระทะเหล็กจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เสือตีสี่เกิน
เด็ดผักกะแยงค่ะ เด็ดผักกะแยงหอมๆต้มสดน้ำค่ะ
ต้องบอกเลยว่าอันดับแรกก็เอาเครื่องลง ไปเตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่อง
มีอะไรมาก
แกงต้มปลาเนื้ออ่อนใส่ ผักกะแยงค่ะ กำลังซอยกันเตรียมเครื่องนะคะ กำลังต้มเครื่องค่ะพี่น้องต้มเครื่อง ขั้นตอนเอาปลาลงค่ะ เซฟแล้วเซฟกระทะเหล็กจังหวัดศรีสะเกษ
มีเชฟและมีผู้กำกับ
มีเชฟแล้วก็มีผู้กำกับ
การแสดง
แซ่บแน่นอนค่ะ ต้มปลาเนื้ออ่อนรวมใจค่ะ ต้มปลาเนื้ออ่อนรวมใจใส่ผักกะแยง
ใส่ผงชูรสใส่ผงชูรสหลายๆก็แซ่บ
เมียนค่ะ
แต่เราเฝ้าใส่ร้ายไว้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ปิดหม้อ ฮะ
อีกเนี่ย
จอมเขามีเงินเก็บอะไร เขามีเงินเก็บเงินล้านอะไร
นัวครับนัวบ่
นัวนัว
ไม่ต้อง
นิดนึงเอาน้ำปลานิดนึง
น้ำอีกใส่น้ำปลาอีก
ยังบ่ถึง
พอพอพอ
ให้55%ครับ
มันฟดใช่ไหมมันฟด
มันฟดค่ะมันฟดบุบบับบุบบับบุบบับเลยค่ะ
ฟดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ต้มยำบาหนึกหัวอ่อนค่ะ
นี่เดี๋ยวชิม
ชิมนะคะ ดูขั้นตอนการชิมนะคะ อุ่นจากเซฟใหญ่ค่ะ ขอกอกอเลยค่ะ เป็นไงคะรสชาติค่ะ
สุดยอด
สุดยอดมันบ่คะ
เรียบร้อย เดี๋ยวดูเนื้อปลากัน
เบิ่งค่ะเบิ่งเนื้อปลาค่ะ หัวปลาบ่คะ ผักกะแยงหอมผักกะแยงค่ะ
อืม
หอมกลิ่นดอกขะแยงผักกะแยงค่ะ สุดยอดเลยค่ะวันนี้ ต้มปลารวมใจค่ะแซ่บสุดแซ่บค่ะวันนี้พี่น้องจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ
นี่
แขนข้อนิดๆค่ะ ยั่วๆเลยจ้ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ปลาเนื้ออ่อนสุดแซ
ใจเย็น่ใจเย็นให้มันพอก่อน
บ